สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด สาวทำทีเข้ามาตีสนิทยายก่อนสร้างวีรกรรมกลางวันแสกๆเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ชาวโซเชียลเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆหลังเฟซบุ๊กท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์เรื่องราวโดยได้ระบุข้อความว่าแจ้งเตือนภัยกันหน่อยนะครับสองตายายเก็บหอมรอมริบเป็นเงินเก็บให้หลานไว้ไปโรงเรียนมีคนร้าย4คนเป็นผู้หญิงทำทีมาคุยขอเข้าห้องน้ำภายในบ้าน2คนอีก2คนชวนยายคุยอยู่หน้าบ้านซึ่งวันเกิดเหตุยายอยู่บ้านคนเดียวยายบอกว่าแบงค์ 1,000 บาท500 100 50 20ยายได้มายายจะหยอดไว้ตลอดระยะเวลา2ปีกว่าๆคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 20,000 บาททิ้งเหลือไว้แค่เงินเหรียญไม่กี่ร้อยสงสารตากับยายท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamtopic ขอบคุณครับ